เฮ้ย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 ไอ้ไอ้นนท์ เอาอีกแล้วเหรอเนี่ยวันวันเอาแต่ซิ่งมอไซค์เอ็งเคยรักชีวิตตัวเองบ้างไหมวะนี่ถ้าเอ็งไม่รักตัวเองไม่คิดถึงชีวิตตัวเองนะยังไงเอ็งต้องเห็นกับพ่อกับแม่บ้างพ่อแม่เนี่ยเขาทั้งรักทั้งห่วงเอ็งขนาดไหนเอ็งดูสิพ่อแม่นั่งมองเอ็งตาละห้อยเห็นไหมดูตาพ่อดูตาพ่อเห็นไหมเศร้าเชียดูตาแม่เป็นไงโอ้โหนี่ก็เป็นห่วงลูกพ่อแม่เขามีแต่ความรักความเป็นห่วงกับเอ็งเอ็งเคยคิดถึงตัวเองบ้างไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรพ่อเฮ้ยอะไร อ้าวเฮ้ย
มันไปตั้งนานแล้ว
เหรอ
ศักดิ์เป็นคนรักน้องชายมากแต่น้องชายเขาเป็นนักซิ่งมอเตอร์ไซค์ ดุว่ายังไงก็ไม่เคยฟังทำให้เป็นห่วงเสมอและการออกไปซิ่งมอเตอร์ไซค์ของน้องครั้งนี้ก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
ดูมันสิไอเราทั้งเป็นห่วงมันทั้งรักมันนี่ผมโทรไปกี่สายกี่สายมันก็ไม่ยอมรับสายผมเนี่ยพ่อผมว่ามันต้องไปอะไรแน่ๆเลยพ่อว่าอย่างผมไหม
เออมันไม่อยากคุยกับเองไง
มันไม่อยากคุยกับผมโถพ่อก็พูดไปมีใครบ้างไม่อยากคุยกับผม
ข้านี่แหละ
ไอ้ซักไอ้ซักไอ้ซัก
อะไรอะไร
น้องเองน้องเอง
ทำไมน้องข้าเป็นอะไร
มอไซค์ฟั่ม
น้องขโมยไฟฟั่มโอ้ยน้องพี่เขาว่าแล้วโทรไปถึงไม่ยอมรับสายเนี่ยน้องข้ากว่ามันจะรู้ตัวมันก็ตายซะแล้วมันอยู่ไหนวะ
ก็อยู่ข้างถนนนั่นแหละ
ไปไปไปดูไปดูไปดูเร็ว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 
เร็วเร็วเร็ว
เร็ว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  ไอ้นนท์รอพี่เดี๋ยวพี่กำลังไป
เร็ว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 ไอ้สักเร็ว
โอ้ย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 
เฮ้ยไอ้สัก้
โอ ย
เอ็งเหยียบกระดักหนูโอ้ก่อนโอ้ก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องน้องข้ารออยู่ไปไปเร็วไอ้นนท์รอพี่เดี๋ยวโอ้โห
ไม่เอาออกเอา เฮ้ย เดินกระเพกเลยทีนี้เอาเร็วเร็วเร็ว โอ้ย
โอ้ยพี่เขาโอ้ยรอพี่เดี๋ยวเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซัก ไอ้ซักเอ็งเป็นไงมั่ง
น้องข้าน้องข้าน้องข้ารออยู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาออกก่อนเอาออกก่อน
ไม่ได้ไม่ได้น้องข้ารออยู่น้องข้ารออยู่ไอ้นนท์รอพี่เดี๋ยวพี่กำลังจะไป
ขายเจ็บ เร็วเร็ว เอา เฮ้ยไอ้ซักเขาว่าเอ็งใจเย็นก่อนดีกว่า
ไม่ได้ไม่ได้น้องข้ารออยู่
เฮ้ยไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นหรอก
น้องรออยู่ไม่ได้
โอ้ย เฮ้ย ไอ้ซักไอ้ซักเอ็งเป็นไงบ้างวะ อุ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหวไหมเพื่อน
ไอ้นนท์ไอ้นนท์น้องพี่
ไหวไหม
ไอ้นนท์ไอ้นนท์น้องข้า
เฮ้ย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 ไอ้ซัก
ไอ้นนท์
เฮ้ยถ้าว่าเอ็งหยุดก่อนหยุดก่อนด้วยซัก
ไอ้นนท์รอพี่เดี๋ยวพี่จะไปหาแล้วไอ้นนท์
ไม่ต้องรีบร้อนขนาดนั้นเอาเฮ้ยหยุดก่อน
ไอ้นนท์
เอาตาข่ายออกก่อนไอ้นี่ เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยยังไงมอไซค์มันมอไซค์นนท์ไอ้นนท์ โอ้โห
โห
โอ้โหมันลอยได้ขนาดนี้แล้ววะ โอ้โหไอ้นั่นก็หักได้ขนาดนี้ป่านนี้น้องข้าจะเป็นยังไงบ้างวะเนี่ยเฮ้ยน้องน้องข้าอยู่ไหนวะไอ้นนท์ไอ้นนท์ตัวมันอยู่ไหนวะเฮ้ย
ขี่ตรงไม้เรื่อยรถย้อนสอนเนี่ย เราเห็นแล้วก็หักหลบ
โอ้โหทำไมถึงเป็นแบบนี้ น้องข้า
หักหลบเสร็จปุ๊บรถก็เหินขึ้นไปนู่นเลย
น้องข้าอยู่ไหนศพมันอยู่ไหนวะ
เฮ้ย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 
เฮ้ยน้องข้าน้องข้าอยู่ไหน
ก็น้องเองนะ
เออกูรู้แล้วน้องกูไอ้มันอยู่ตรงไหนวะ
เออดีดีเป็นไรนะโชคช่วย
ไอ้นนท์ไอ้นนท์
แขวนพระโอ้รถลอยไปนู่นเลยเก้
ไอ้นนท์ ไอ้นนท์เอ็งเป็นไงบ้างวะไอ้นนท์
มันดีพี่
มันอะไรแล้วโอ้โหไปโรงพยาบาลเลยไปโรงพยาบาล
ไปทำไม
โอ้โหรถเอ็งลอยขนาดนั้นหลักกิโลหักขากลางเอ็งต้องไปโรงพยาบาลแล้วไปเร็ว
ไอ้รถน่ะมันลอยแต่ผมมันไม่เป็นไร
เฮ้ยไม่เป็นไรได้ไงเอ็งต้องเจ็บอะไรบ้างวะไปไปโรงพยาบาลเร็วๆ
ผมว่าพี่ต้องไปโรงพยาบาล
เฮ้ยข้าไม่ได้เป็นอะไรข้าจะไปได้ไงโรงพยาบาลเอ็งรถคว่ำเอ็งก็ต้องไป
พี่ต้องไป
เฮ้ยเอ็งนี่พูดไม่รู้เรื่องข้าไม่ได้เป็นไรเอ็งไม่เหตุผลแล้วว่าให้ข้าไปโรงพยาบาลเนี่ยฮะ เฮ้ย นี่หนักขนาดนี้เลยเหรอวะ
เออ เอ้า เฮ้ยเฮ้ยไอ้ซักไอ้ซัก
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย พาพาไปโรงพยาบาล
อะไรนะ
พาไปโรงพยาบาล
โอ้ย
คุณพระช่วยจะพาน้องไปโรงพยาบาลแต่ตัวเองกลับเละกว่าอีกคุณคิดว่าเหตุการณ์กลับตาลปัตรอย่างนี้จะเคยเกิดขึ้นจริงหรือไม่ หรือเหตุการณ์นี้ไม่เคยเกิดขึ้นเลย